สวัสดีจ้า วันนี้วันอาทิตย์เนาะพี่น้อง ฝนตก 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 ฝนตกพี่น้อง พอดีก็ตก ตกกับวันอาทิตย์เนาะ ตกตรงวันอาทิตย์ โอ้ย ผู้ใดหยุดได้หยุดงาน นอน นอนเต็มเป่าแล้วมื้อนี้ คาดว่าสิตกยังมื้อพี่น้อง เบิ่งท้องฟ้าเด้ สลัวสลัว ตกปล่อยๆ ตกตั้งแต่ 10 โมงมั้ง ตกแบบนี้แหละ ประมาณนี้แหละพี่น้อง ต้นไม้ได้น้ำก็ชุ่มชื่นนะเนาะ โอ้ย หน่อไม้คือสิเกิดหลายเนาะพี่น้อง ของข่อยมีสองกอ ก็พอได้กินอยู่ กินเทื่อหนึ่งสองเทื่อก็คือว่าหั่นล่ะ คนเฮาความอยากสองเทื่อก็เบื่อแล้ว มีอยู่สองกอ อยู่นาบ่มีเลย ป๊อกแป๊ก ป๊อกแป๊ก พอได้ซุ่ม พอได้ข้าวได้น้ำ เห็นนกบ่พี่น้อง ฝนตกมันก็ออกหากินเฉยเลยเนาะนก <coughs> อยู่กิ่งไม้พุ้น ว่าสิซูมให้เบิ่งนก นกมันก็บินเฉย ฝนตกบ่ได้เกี่ยวเลยเนาะ ออกหากินได้เฉย นะ นกก็คือคนเนาะ ฝนตกก็ได้ออกหากิน คันบ่ออกลูก ลูกเมียก็บ่ได้กินคือว่าน่ะ ชีวิตนกกับชีวิตคนคือกัน ฝนตกก็ต้องออกหาคาบเหยื่อ ผักอีฮุมงามงามพี่น้อง ยอดมัน ยอดมะรุม หลายหลายต้นหลาย เริ่มต่ำกะเพิ่งเสียบไว้ก็เริ่มขึ้นแล้ว หลายเป็นตาหน่าย โอ้ย สวนหลังบ้าน ผักกินได้ทุกอย่าง บางต้นก็ตัดลงมา เพราะว่ามันรกหลายพี่น้อง มันสูง แต่ผักผงชูรส ตัดลงเพราะว่ามันสูง สูงแล้วมันมืด ย้านยุงมันเข้ามากัดหลาน คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ล่ะจ้า ขอบคุณหลายๆ ที่เข้าชมคลิปเด้อพี่น้อง